อันที่จริง อี พี ที่แล้วเนี่ยเพิ่งลงไปประมาณ สาม วันที่แล้วคุณผู้ชม แต่คือวันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรเว้ยคุณผู้ชมครับ อยู่ในช่วงแบบว่าไม่รู้จะอัดคลิปอะไรคุณผู้ชม ไอ้พวกสายฟรีเนี่ยมันก็ต้องมีการดองเพิ่มเพราะล่าสุดการ์ดก็แจกน้อยเหลือเกินคุณผู้ชม พอดีเข้ามา on ไอ ดี นี้พอดีปุ๊บเจอของตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เอฟ ซี Member Privilege เข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีการเติมยัดขึ้นมาเพื่อให้มันขึ้นระดับแพลตินัมคุณผู้ชม ล่าสุด ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมดเดี๋ยวผมดูก่อน แปดพัน บาทไปแล้วครับ ตัวที่ผมอยากจะเสริมเนี่ยแน่นอนครับ อยากเปลี่ยนเซนเตอร์มากๆคุณผู้ชม นี่เลยครับสำหรับคิมมินเจนะครับ คิมมินเจล่าสุดเนี่ยประมาณ สิบ ล้านล้าน ตอนนี้คือราคามันขึ้นไปประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่า สิบ ล้านเนี่ยไม่ได้ยากครับผมนะคลิปนี้ก็เลยบอกว่ามาไวหน่อยนะครับ ก็ได้นะครับไม่มีอะไรทำคุณผู้ชม ใครที่รอสายฟรีก็รอไปก่อนเลยครับผมนะยาวๆครับต้องดองกันยาวๆเลยเป็นสัปดาห์นู่นแหละคุณผู้ชม ส่วนตัวที่ผมจะมาเปลี่ยนก็คือเยอร์เกนโคเลอร์แล้วกันครับเพราะว่าไอ้ตัวปาวาเนี่ยรู้สึกว่ายังเล่นได้อยู่นะครับส่วนปาวาเนี่ยในอนาคตเปลี่ยนแน่ครับแต่คือยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับอ่ะติ๊กกันมาก่อนเดี๋ยวเราเอาไปขายครับผมนะเราจะได้แบบว่าตังค์เพิ่มด้วยเนี่ยมันก็ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปนี้น่าจะได้นะครับโคเลอร์ก็ขายได้เป็นล้านนะครับเงินตรงนี้ก็มีนะครับตัวใน Privilege ก็มีอะไรเงี้ยไหนจะแพ็คโกอีกเพราะฉะนั้นสิบล้านเนี่ยไม่ได้ยากสำหรับคลิปนี้ครับอ่ะ reset มาก่อนครับผมนะเยอร์เกนโคเลอร์ตรงนี้ผมขอปล่อยสักประมาณอ่าหนึ่งสามห้าแล้วกันคุณผู้ชมแล้วพอดีนอนไม่หลับพอดีคุณผู้ชมครับตอนนี้คือที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าฮะแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมี pass ใหม่เข้ามาเลยครับสำหรับ pass ฟรีเป็น pass ไทยเบสคุณผู้ชมเราสามารถมาเก็บไอ้พวกโทเค็นตรงนี้เพื่อไปแลกแพ็คได้ครับส่วนแพ็คเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูครับจะมีแพ็คตรงนี้ครับผมนะเป็นโกอุ้มครับหรือว่าธีราทรของเราเนี่ยจะเป็นการ์ดบวกห้าครับสำหรับยี่สิบเหรียญครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งแพ็คยี่สิบโทเค็นเหมือนกันก็คือจะเป็นแพ็คนี้ครับแต่แพ็คที่ผมรู้สึกว่าน่าลุ้นก็คือแพ็คนี้ครับจะเป็นการ์ดหกถึงแปดนะครับซึ่งรายละเอียดก็ตามนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้ครับผมใครที่แบบว่าไม่มีเวลา on อยากได้แพ็คอยากได้โทเค็นเนี่ยสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเรามีบริการรับ on อยู่ครับแล้วก็หลักๆครับผมนะในการ on เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยทุกคน mission หลักๆในการ on แต่ละวันเนี่ยจะเป็นการเล่น rank หนึ่งเกมครับผมนะหลักๆผมจะทำ quest ตรงนี้ให้ครับมันจะมี quest ภารกิจตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยไอ้พวกนี้ผมจะไล่เก็บเนี่ยให้หมดเลยครับก็คือจะลง rank หนึ่งเกมครับผมนะ on เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีครับแล้วก็ manager ให้ประมาณสิบเกมนะครับหลักๆไอ้พวกนี้ครับ หมื่น เอ็ม ตรงนี้ครับผมนะพัน star point แล้วก็ไอ้ตัว ห้าพัน ที ซี เนี่ยจะได้ทุกอย่างนะครับหลักๆผมจะเคลียร์พวก mission นี้ให้นะครับแล้วก็ลง rank เนี่ยหนึ่งเกมส่วนใครที่อยากเหมาจนภารกิจเสร็จทุกอย่างได้กงได้การ์ดได้โทเค็นครบอะไรเงี้ยก็ทักมาได้ที่แฟนเพจคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทำให้ทุกวันเข้ามาทำทุกวันเนี่ยจนครบเลยนะครับแต่คือหลักๆก็จะเป็นการเล่นแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับส่วนใครอยาก on เวลาด้วยก็ทักมาพูดคุยกันได้ครับเรื่องของราคารับรองว่ารวดเร็วแน่นอนครับผมนะเพราะผมนะมีทีมงานคอยช่วยอยู่นะสำหรับการ on เวลาครับตอนนี้ว่างอยู่สี่ที่เพราะว่ามันมีคนเหมาละหนึ่งคนคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ครับทักมาได้อ่ะมาเข้าสู่ในเกมของเรากันบ้างครับเปิดไปครับผมนะสำหรับ บี พี คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเรามีประมาณกลมๆสี่ล้านเนาะคุณผู้ชม สี่ล้านขาดอีกประมาณหกล้านผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยาก สี่จุดเจ็ด สี่จุดเก้า ห้าล้าน อุ้ยเกือบห้าล้านคุณผู้ชม นี่ครับผมนะ สี่จุดเก้าหกเก้า ครับแต่การ์ดเนี่ยมันจะน้อยนิดนึงคุณผู้ชมครับหลักๆเนี่ยมันจะมีแบบว่าทำ quest เปิดแพ็คเนี่ยวันละสามใบ นะครับซึ่งพาร์ทมันก็เข้ามาหลายวันแล้วมันก็แบบว่าสูญเสียไปหลายใบเหมือนกันครับไอ้พวกสายฟรีเนี่ยการ์ดน้อยแน่ๆคุณผู้ชม เอามาครับอันนี้คือการ์ดดองแบบที่ไม่มีอะไรเลยครับยี่สิบห้าใบการ์ดโง่ๆทั้งนั้นคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คาดหวังอะไรไม่ได้ นะครับแต่บอกเลยว่าแพ็ควันนี้ได้ลุ้นแน่ๆคุณผู้ชมเฮ้ยไฟเฉย เยอรมันครับเซนเตอร์แบ็ก ใครอะ ปึ้งมาเป็นฟานเบคเคนบาวเออร์สามแสนครับ โอ้โหการ์ดไม่มีอะไรแต่เปิดได้เบคเคนบาวเออร์ครับคุณผู้ชม วันนี้บอกเลยว่าร่ำรวยแน่นอนครับมาต่อที่ Privilege ครับผมอย่างที่ผมบอกครับผมมีการเติมยัดนิดนึงเพื่อให้มันขึ้นระดับแพลตินัมนะครับจะเป็น ไอ ดี เดียวที่แบบว่าระดับแพลตินัมนะคุณผู้ชมไอตัวระดับไอคอนที่เปิดไปเนี่ยเกลือมากได้ประมาณสองล้านสามล้านน่ะส่วน rank Gold เนี่ยแม่งไม่ได้บวกแปดคุณผู้ชม เอส ซี พี เจ็ดวันนะครับผมนะมีการ์ดหกถึงแปดตั้งเนี่ยสองล้านคุณผู้ชมมีการแตกมีคูปองสามสิบห้าด้วยครับถือว่าค่อนข้างเยี่ยมคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวตังก่อนครับคุณผู้ชมฮะเอาตังไปไหนละ บี พี ตรงนี้สองล้านเนี่ยครับ หกจุดเก้า กลมๆเนี่ยเรามีเจ็ดล้านแล้วคุณผู้ชมจะล้านหนึ่งก็ได้จะห้าแสนก็เอาแต่ขอบวกแปดก่อนคุณผู้ชม มา มาดูฮะร่ำรวยยามเช้าหรือเปล่าไฟไหม โอ้โหเรียบร้อย บวกหกดุมฟี่ โอ้โห แปดหมื่นนะฮะการ์ดฟรีสามแสนนะครับเสียตังค์ตั้งเยอะแม่งได้แปดหมื่นกูจะบ้าเลยครับ โอ้โหนี่ครับบวกแปดสามล้านนะครับแต่มันไม่แปดเลยคนดูอะ สูงไปครับแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ อ่ะอีก สี่หมื่นนะฮะคุณผู้ชมก่อนไปแพ็คโกเรามี Golden Spin คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยครับซึ่ง ไอ ดี นี้อยู่ในโควต้า Golden Spin ด้วยนะครับมานะครับอยู่ในงบประมาณหกสิบบาทคุณผู้ชมครับครั้งแรกเนี่ยหนึ่งบาทคุณผู้ชมดู เอฟ ซี ผมอะ เก้าแสน เก้าแสน คุณผู้ชมโคตรเยอะ นะครับอย่างที่ผมบอกไปผมเติมไปตอนนี้ แปดพัน นะค่าทีมประมาณสามสิบล้านแล้วก็ตรงนี้อีก เก้าแสน เอฟ ซี ที่เหลือครับแล้วการ์ดมาก่อนหนึ่งใบเป็นหกถึงแปดครับสวยงาม มาครั้งที่สอง เจ็ดบาทครับคุณผู้ชมครับรวมกันเป็นแปดบาท ครั้งที่สามเนี่ยยี่สิบสองรวมกันเป็นสามสิบเราได้สี่ครั้งคุณผู้ชม ตรงนี้เงิน สี่แสน ครับโอเคเอาหมดครับจังหวะนี้ อย่างที่ผมบอกสิบล้านล้านน่ะไม่ใช่ปัญหาครับคุณผู้ชม การ์ดไหม การ์ดอีกใบหนึ่งครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับสามสิบบาทก็รวมกันเป็นหกสิบคุณผู้ชมไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวจบตรงนี้จะเป็นแพ็คโกแล้วก็น่าจะหมดฮะสำหรับวันนี้ ยังไงครับ โหได้มาเป็นตังครับผมนะอีก สี่แสน เอ็ม ครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบฮะ นี่ครับตังขึ้นไป เจ็ดจุดเจ็ด ล้านเผื่อแบบว่าซื้อไอ้ตัวยานซอมเมอร์ด้วยอะไรเงี้ยจะได้ขยับขยายสองตัวนะครับมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวสุดท้ายเป็นคิมมิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเคลียร์คิมมิดได้นะเดี๋ยวผมจะมานั่ง draft เป็นเวอร์ชันอัปเกรดให้นะครับ โอเคไฟ hard work อังกฤษครับ แอล เอ็ม เหรอโอ้จบแล้ว แฮร์ริสันเหรอ แม็กนิวสี่แสนครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกรานิตชาก้าบวกเจ็ดนะครับคุณผู้ชม สองตัวครับสี่แปดแปดโอ้โหตัวนี้สี่แสนถ้วนนะตัวนี้ แปดหมื่นแปดพัน ครับคุณผู้ชมสี่แปดแปดแปดโอ้โหนี่มันแบบว่าเลข infinity นี่หว่าและอย่างสุดท้ายที่เราจะซื้อวันนี้ก็คือแพ็คโกครับประจำเดือน September หรือว่ากันยายนครับแต่แพ็คโกมีการเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกแล้วแม่งราคาขึ้นไม่พักแต่เราก็เอ็กกับแพ็คโกไงคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงไม่ได้นะครับการ์ดเนี่ยจะได้ประมาณนี้เลยครับหน้าตาประมาณนี้นะ เอ็ม ดี แอล แอล ดี ยู ที Journeyman ยี่สิบสี่ Hero ดี ซี โอ้หลายคาร์ดเหลือเกินคุณผู้ชม แล้วก็ประมาณนี้ครับจะได้เงินอีกตรงนี้สองล้าน เนี่ยเฉพาะตังค์เนี่ยเก้าล้านเจ็ดแล้วไม่รวมแบบว่านักเตะที่เราจะได้ด้วยนะคุณผู้ชมเอามาครับซื้อมาครับหกร้อยห้าสิบบาทครับหรือว่า หกหมื่นห้าพัน เอฟ ซี ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูซีรีส์ครับผมนะหลักๆไอ้ตัวทีมสามร้อยเนี่ยเราจะ X กับไอ้ตัว Battle Pass ครับซึ่ง pass เนี่ยจะเป็น pass เล็กนะครับจะมี Golden Spin หกสิบ บาทแล้วก็จะมีแพ็คโกหลักๆจะเป็นสามตัวนะครับส่วนใครที่แบบว่าติดตามไอ้ตัวมาดริดอยู่มาดริดเนี่ยจะเติมแค่ pass อย่างเดียวแต่จะเป็นสอง pass นะครับหลักๆประมาณนี้ครับสำหรับซีรีส์เสียตังค์ของเราครับที่เหลือเนี่ยสายฟรีหมดเลยนะครับฟรีแบบว่าฟรีล้วนๆครับฟรีแบบว่าไม่เติมสักบาทนะครับแพ็คโกประจำเดือนกันยายนใบเดียวโดดๆหกร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมครับ Let's go ใครอยากจะซื้อครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์ฮะ มันไฟนอลแล้วเป็น ยู ที ฝรั่งเศส เซนเตอร์แบ็กเหรอโอ้โหจบแล้ว กี่แสน ห้าแสน <laughs> โอ้ยไฟม่วงก็ไม่ได้เห็นคุณผู้ชม ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้คือได้เสริมไหมมันได้เสริมอยู่แล้วแหละผมว่านะ แต่คือตัวมันมันเกลือไปหน่อยวะวะ นะครับ ตังผมกำลังจะเก้าแปดตรงนี้ยังขายไม่ออกเลยนะฮะสำหรับโคเลอร์นะผ่านมาจะยี่สิบนาทีแล้ว เยเกนโคเลอร์ยังไม่ไปเลยครับแล้วก็นักเตะเราน้อยมากโอ้โหมีคนปาดต่ำ ถ้างั้นก็ยังไงมันต้องได้รออยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมผมขอล้านห้าไป นะครับขอล้านห้าครับคุณผู้ชมฮะ จัดไปยังไงก็ได้รออยู่แล้วไง แล้วก็ตรงนี้สี่แสนผมขอสูงฮะสำหรับ Device Mac New ครับแล้วก็จะมีไอ้คนนี้ไม่รู้ใครอ่ะ ผมขอห้าถ้วน นะครับวัตถุดิบตีบวกครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยกราดิชาก้าปาดต่ำตึงๆมีออกด้วยครับในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง อ่ะประมาณนี้ครับหลักๆต้องรอนักเตะขายออกอยู่ดีครับถ้าเกิดว่าขายออกหมดนี่เนี่ยผมว่าสิบล้านสิบเอ็ดล้านอาจจะมี
A few moments later.
ขายออกเกือบหมดคุณผู้ชมครับก็เหลือแค่นี้แหละครับไอ้พวกสองตัวนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นในพวกวัตถุดิบตีบวกก็ได้คุณผู้ชมไม่น่าขายออกเนาะสำหรับปีแบบว่าโคตรเก่ากึกเลยครับนักเตะมีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับคือแบบว่าการ์ดเป็นโคตรน้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์กันนะผมนะเยอร์เก้นโคเลอร์เนี่ย หนึ่งจุดห้า ออกเห็นไหมคุณผู้ชมครับถ้าไม่รีบเนี่ยก็ถือว่าได้ตังค์นะครับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมขอใช้สักประมาณอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับเนี่ยมันห่างกันประมาณ หกหมื่น นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วก็ไอ้ตัวนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสน สี่แสน เนี่ยผมใส่ ยี่สิบ หมดเลยแล้วกันคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับส่วน เก้าหมื่น เนี่ย เก้าหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ พอครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมขอแก้โคเลอร์หน่อยครับเผื่อแบบว่ามันต้องการตังค์ผมขอสามสิบแล้วกันเพราะว่าสามสิบเนี่ยเหลือเยอะนะครับอ่ะประมาณนี้ครับเราจะได้เพิ่มอีก สองจุดสาม ล้านล้านนะครับถ้าเกิดว่าคำนวณไม่ผิดเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไอ้ตัวยานซัมเมอร์ด้วยนะครับ สองจุดสาม ล้านล้านตรงนี้รับมาเลยนะครับตังค์มีสิบสองล้านหวานเจี๊ยบฮะสิบสองล้านเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะผมเอาทีละตัวก่อนครับผมนะตรงนี้ไม่มีใครตั้งครับคิมิเจเอาสูงครับ สิบจุดสอง ล้านผมเหลือ หนึ่งจุดแปด คุณผู้ชมผมจะมา mark นักเตะอีกเซตหนึ่งครับผมนะนั่นคือจะเป็นเซตที่แบบว่าสุดยอดละอย่างกองหน้าเนี่ยผมมองไว้เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คุณผู้ชมเลวานเนี่ยใจอ่ะผมอยากจะเล่นเป็นปี ยู ที นะฮะอาจจะแบบว่าไม่ถึงขั้น ซี ยู นะเนี่ยแต่เนี่ย ยู ที ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับอาจจะมาอัพไอ้พวกฟองเลเบอรี่ขึ้นมาเป็น ซี ยู อะไรเงี้ยมัตเจอุสขึ้นมาเป็น ซี ซี อะไรเงี้ยก็อนาคตเดี๋ยวค่อยมามาครับทีมเนี้ยสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างสนุกครับเพราะฉะนั้นยังจะทำยาวๆครับและล่าสุดเนี่ยมันเพิ่ง อี พี สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็อีกยาวไกลคุณผู้ชมครับกว่าเราจะใช้ เอฟ ซี หมดกว่าเราจะมาเปิด part มันต้องมีสักคลิปหรอวะที่เราจะรวยนะเพราะฉะนั้นก็ทำต่อยาวๆสำหรับ Bayern Munich ครับอ่ะประมาณนี้ครับผมนะผมคิดว่าน่าจะได้ครับผมนะสำหรับคิมเบนเจครับเดี๋ยวผมจะตัดขึ้นมาเป็น footage ให้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าคลิปมันสั้นก็เดี๋ยวมีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมครับไปคุณผู้ชมมีไฮไลท์ก็ดูไม่มีก็เท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับอย่าลืมนะคุณผู้ชมใครไม่มีเวลา on เกมเนี่ยสามารถทักเพจมาได้เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่า part ฟรีเนี่ยร่ำรวยหรือเปล่าสำหรับคลิปต่อไปครับ